เนี่ย ตัวอันเขากินมาแม่งดอก
อากาศที่สวยเด้อพี่น้อง ครับสวัสดีพี่น้องสู่คู่สุคนครับพี่น้อง วันนี้ผมก็จะได้มาเป็นกับพวกไม้นัดกับพวกอาจารย์สว่าง และทีมงานหลายๆคนครับ ก็สิมารับชมมื้อนี้อากาศแจ่มใสเนาะพี่น้องเนาะ บรรยากาศก็สวยงามจังหน่อย เพราะมื้อนี้อากาศโคตรดีเลยครับผม ก็เลยท่านไหนหยอกต่อนกก็ให้มันหมานเด้อพี่น้องเด้อ หน้าโขนแหก็มีโอกาสว่างๆก็หลังจาก ทำการทำงานเสร็จแล้วก็ เดิน ทำตามหน้าที่เฮาครับสิ่งที่เฮามักสิ่งที่เฮาชอบครับพี่น้อง ไปหาต่อนกพอได้ม่วนได้ซื่นลงคลิปให้พี่น้องได้ชมด้วยกันนะครับเนาะ เอาไว้ท่านใดชื่นชอบก็กดฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้เด้อพี่น้องเด้อเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปครั้งต่อไปครับ มื้อนี้นาโคเฮียก็สิเอาขึ้นไว้ครับเสาข้างหลังผม นี่ครับผมเสานี้ครับ ภาพที่บ่ค่อยแจ้งย้อนแสงหน่อยนะพี่น้องเด้อ เอาขึ้นไว้นะไม้นี่เป็นไม้คล้องแปดลำลูกกาครับ อาจารย์สว่างว่ามีรูตันผมเลยก็ นาโคเฮียก็เลยมาซอยเพิ่นเก็บนะครับเนาะ ไปรับชมกันว่าสิหมานบ่หมานเนาะพี่น้อง ไปรับชมกันครับผม
สวัสดีครับ อิหยังอ่ะ
เอาเอ็มร้อยตัว ของเครื่องดื่มเครื่องกระตุ้นตัวเนาะ
ให้ระบบมาฮอดใส่
พระเจ้าอ่อนกำลังออกมา
โอ้
ใส่ถ่ายผู้ใดนี่ถ่ายผมเตะ <laughs> ไปใส่ใส่สั่นไปเอาตัวใดมามื้อนี้
โอ้
ไปขอเขาเตะ
นกขี้ไล่
โอ้ยของแต่ของแก่มาเนาะ เอาแต่ของแก่มาบ่เคยเอาของปลอมมาให้เกีย เอาแต่สายหมานมากินหมู่นี่ไอ้พันนี่
อย่าดินมันยอมมันย่านนะวะ
ไป ไอ้พันไม้ใดมื้อนี้เฮาสิไปนี่ไป
แล้วไปจังหวะว่า ผู้ใดพ่อนกเดียวอยู่ใส่
เราก็ว่าหม่องเจ้านั่นตัวนกเลี้ยวอยู่หม่องเจ้าบอกเรานั่นตัวที่เราเข้าไปคู่อ่างน่ะ เราบอกว่าชวนไปนกเก็บนกเลี้ยวมื้อนี้ผมก็มาสองต่อพี่น้อง เอาไปชมพานี่บรรยากาศ ตรงตรงทางมื้อนี้สายเมืองครับ ทีมงานจอดซื้อน้ำโอ้
ใส่เลยนกเก่งอ่ะใส่ใส่ใส่
เอาตรงไหนพัน
ฮะ
นี่ขึ้นมาซาเลยแล้วจะบ้าง
โอ้ยหาซื้อทำซื้อดีอยู่
โอ้ย
โอ้สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดี มาซาขนาดเนาะหมู่มาเนี่ย4 โมงเนี่ยพูดละ2 ตัวเลยเนี่ย
เสือ
สองตัวรุดปะเนียดตัวนึงเนี่ย
มีนกขันอยู่บ่
ไม่กันตัวนกเนาะเอาปากมาน้ำอยี่นี่มือเนี่ย <laughs> นกต่อเนาะ
นี่บ่ตัวนึงใส่ไว้นี่บ่
ไปแม่ไปเตรียมตัวแม่เอาใส่ติน่ะ
ใส่ไว้ใส่แน่นี่นก
พุ่นเอาผมใส่ไปตัวนั้นไอ้พันใส่ทางพุ่น
ของไอ้พันธุ์ดิสัน
ไอ้พันใส่ทางพุ่นไอ้พันเนาะ เออ
สองกุ๊กกันบ่
บอกเล่าปากขอมามื้อนี้ไอ้พันอันอาจารย์สว่างมื้อนี้เอาตัวใดมาครับเนี่ย
โอ้คุณเขาครับคุณเขาครับ
โอ้
เอาบักเลียดามาหัดต่อขี้ดิน
มันมีนก
มันบ่มีนก
ไปแซมมาเนี่ยไป
เอาไป
รอเพิ่นนี่รอจุ่มรอหยังนำกัน
ใบไม้เสียมพันเนียดกัน
ครับครับ
มีมา เขามาเถียงอยู่ฝ่ายข้าวครับ โอ้รถกันเลย เถียงแล้วมีชิลี โอ้ ตัวปากขวาครับตัวนี้ แต่ว่าตอนนี้ปากมันหัก พูนกับจับอยู่ถึงปลายเผาครับ สูงบ่เห็นนะครับเสียงเขากันแง่นกันเลย คุณครับ ปลายเผาที่ดีครับ ที่ลงมาหาว่าครับรอลุ้นรอติดตามไปน้ำกันครับ นกตัวใส่วีพีครับ นกปลาอยู่นี่ โอ้ย รอลุ้นรอติดตามไปน้ำกันครับ เป็น <laughs> นายเนี่ย โอ้ย
คนมาในพันตัวบอกนะ
อิหยัง
กินนั่นเนี่ย
หักนกเชแนลไหม
โอ้
กินดิบมัน เป็นไง
เฮ้ยพี่น้องครับ
นกมันแล่น หลบสาวดูหลายมันก็ บ่อันนี้
มันผ่อนมันผัก ช่วงเที่ยง มันเที่ยงพอดีที่นี่ เออพี่น้องกินข้าวกินน้ำมาเนี่ย กินข้าวกินน้ำน้ำกันเด้อ โอ้ยนายครับบ่มา ปิ้งกินเด้อปลาหมองวัดพญานาคนะรู้จักบ่ไอ้พัน
โอ้ยมองว่าอันพอมันโนสองหั่นน่ะ
เออนั่นล่ะ
หลายติน่ะ
อู้นกหลายหลายไปข้างหลังน่ะ
เตี้ย ไอ้ไปหยังไอ้คือเห็น
ไปต้อนกนี่เหรอ
ป๊อดไปฮอดพุ่นน่ะเตี้ย
เออเจ้าของชิบหายไปเนาะ
ไปตุยเข้ายังไง
เนี่ยเขาเจ้ากินคือเป็นตาแซ่บแท้เบิ่งนี่
เห็นหน้าเห็นปากบ่ได้แม่เหรอเว้ยกินไม่เห็นปากใส่คำ
เออ โอ้ย เนี่ย ตัวอันเขากินมาแม่งดอก
เนาะ
ไปต้อมังงันไปใส่ต้นมังงันได้บักหาง14เซนละ
เออ
หลังจากกินข้าวกินน้ำแล้วพี่น้องเอ้ย เอาอีกกันนะ โอ้ย จังมันคักแซ่บ
ใกล้ๆเด้อ
พี่น้องเอ้ยแซ่บคักเอ้ยอ๋อ
เดี๋ยวไปยินสว่างกินสาใจได้ว่าเด้อ
คำยังไงปั้นใส่ปั้นใส่อ่ะ
หมดสิฟ้ากินน้ำหมดสิกินน้ำเลยนะหมดก่อนนี่ กินข้าว ร่วมกันเสร็จแล้วครับ ได้เวลาเดินทางมาใส่หมายเนาะพี่น้องเนาะ ครับผม หมายนี่ก็ เป็นป่านะครับ เขากึ่งป่ากึ่งเมืองเนาะพี่น้องเนาะ โอ้แดดก็ร้อนครับ นกต่อก็นี่ครับผม
อ๋อ
มา
เฮ็ดหยังเนาะบัดนี้เนาะ
เนี่ยกินข้าวแล้วเป็นไงเกียรติไปไม้เนี่ยเป็นไงเนี่ยเคยมาบ่
ไม้นี่ ไม้มีเลี้ยวตันครับไม้เนี่ย เลี้ยวตันอีกหม่องนึงครับเลี้ยวว่าไม่เลี้ยวตันทางเลี้ยวหอย
เดี๋ยว
อยู่พูนครับส่วนอยู่ทางพุ่นละ นก
มีแต่คือบ่นี่
แต่ว่านกผมมันดิ่งมาสุดท้ายแหละครับ
<laughs>
นกตกพะเนียดพะเนียดพานกตกปีนลงมาพี่โอ้ยมันสิขันให้บ่ครับ
เอา ก็รุ่นต่อไปนะครับเนาะรุ่นใหม่ต่อไปว่าสิมานบ่ตอนนี้ก็ประมาณบ่ายโมงหน่อยจ้ะเนาะ
ลองเบิ่ง บ่ายโมงครับ
ครับผม ก็อาจารย์สว่างมันก็ หาหม่องใส่แล้วครับ
แกง
รอรับชมไปเรื่อยเอาบอกไป เอาบอกลูกศิษย์เตี๋ย
ฮะ โอ้ย
โอ้ ลูกศิษย์สวัสดีครับผม
บ่
มีนกขันอยู่บ่
<laughs> โอ้ยใส่ก็ว่าสิบ่มาเอื้อนหาน่ะ
พอยิใส่น่ะไปสวนว่านะตัดไปแล้ว
ใส่ลุงใช้อยู่ใส่นั่น
ใส่ลุงใส่ใส่นี่
เนี่ยอยู่ข้างหน้าเนี่ย
ว้ายพอดีมา
บักไหนบักยูนบ่
บักเลี้ยวหอยเตี๋ย
บ่
แล้วพอ
บ่หอย ที่บ่ขันดอกเบิ่งสงฟัดปุงเลปุงเลแขนจังซี่ล่ะ
ว่ายดิ่งมาสุดท้ายเนี่ยบักเนี่ย <laughs> คุณ
ตัวใด
โอ้ไปทั่วเด้ไปฮอดหมู่เจ้าไปพุ่นเด้เดี๋ยวนี้
เฝ้าน่ะตกตกไหม
มีนกบ่
โอ้ยนกมีนกสองกุกตัวเดียวอยู่หั่น
บ่
บ่เข้าซ้ำ
บ่เข้าแล้วนกอ้ายเพิ่นเก่งๆมันนั่นขอบปากคอมาจัดกันยังบ่นั่นอยู่
โอ้ยยังว่าบ่
ไปนั่นนี่หัวตะมาเด้เนี่ยไปมองกัน
มานี่ก็บ่ขันจักตัวนี่นี่อ้อมมันนี่เนี่ย
เจ้
ไปป้านั่นน่ะอยู่ข้างหมองที่เขาไปนั่นน่ะ
ว่าเลย
ป้าหมองที่เจ้าย่างไปใช้ข้าวเดียวเนี่ยอยู่ข้างกัน
คันแอนนี่บ่ขันก็แปลว่านกยังไงก็บ่ขัน
แอนนี่น่ะบ่มีนกคนนกขัน
เป็นคือว่าจั่งซั้น
นกป้าขันสองสามบาทแล้วก็หนีเลย
มัน ว่านกมันบ่หาวติ
นกมันบ่หา
วะ <laughs> เป็นจั่งใดมันหาต่อยากติ
ได้ดูอยู่ดอกว่าต่อมันน่ะบ่มีนก ไม่นกต่อยากอีของเขา มันต่อง่ายต่อยากอีหลีล่ะ เพราะจะก็ฟุกไปซื้อดอกว่า มันหมดหมองสีมันหมดหมองสีด้านหา
เอ้า ว่ายานี่นกมันกินเขาอยู่หลังก้นซุ่มมันนี่ก้นพะเนียดแต่มันฮอดตัวบ่ปากจักคำนี่ผมเป็นโง่เว้ย มันดิ่งมาสุดท้ายมันตกใจว่า
สู้กันพี่น้องพ้อกันครับ
ตกจากไป
ว้ายก็ใส่จังซี่แล้วก็ความไว้แล้วล่ะเว้ย หลุดสาวอ่ะหามันเนี่ย
เขาต้มตัวก็บ่เห็นอยู่เนี่ย